น่ากลัวมากครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยทางนี้ปะเนี่ย ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิวนะครับทางขึ้นลานกลางเต็นท์ตะเพินขี้ตัวรถ 500X สำหรับผมนะตอนแรกนึกว่ามันเป็นทางฝุ่นมีฝนลงมาคือดินเนี่ยเป็นหนังหมูลื่นโคตรๆเลยแต่ถามว่า
โคลนล้วนๆ
500X คันนี้ไปได้ไหมไปได้ครับสบายเลยครับสำหรับคุณเป็นไงบ้างแบบ
นี่คือครั้งแรกๆเลยที่ได้ขี่แต่ก็เอาอยู่รถคุมง่าย
ไม่ล้มนะได้ล้ม
ไม่ได้ล้มเลยดู
ตัวสะอาดนะ
สะอาด
ตัวไม่แดงครับ
สะอาด
ถือว่าผ่านครับสำหรับเจ้า CB 500X และไม่ใช่มีแค่ลานกลางเต็นท์นะที่เนี่ยเมื่อกี้เราผ่านนี่มาน้ำตกตะเพินขี้ใหญ่
เราไม่ได้ผ่านเราเข้าไปแล้ว
เดินลงไปประมาณ 500-600 เมตรเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับและผมเข้าใจแล้วไอ้น้องตัวแดงๆที่เราเจอตรงทางขึ้นเนี่ยน้องเขาไปทำอะไรมาโอ้โหทางแบบนี้เมื่อกี้ผมเห็นป้ายมันมีชื่อว่ายอดเขาเทวดามาแล้วต้องเอาให้สุดเลยลานกลางเต็นท์ไปอีกเล
ตอนแรกผมนึกว่ามีแค่นี้
ยขึ้นไปอีกสวยไป
ถึงแล้วอยู่กลางเต็นท์เป็นไงสวยไหม
สวยแต่ว่า ยังไม่สุดอ่ะ
สุดแล้วนี่
ยัง
ขึ้นมาเป็นกี่ชั่วโมงมาตรงนี้ให้มาตรงนี้สุดแล้ว
เดี๋ยวพาไปขึ้นสวรรค์
ตรงนี้ก็พอ
เฮ้ยเชื่อดิมาแล้วต้องไปให้สุด
ลม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยอดบนนู้นถือว่าเรามาแล้วเราต้องสุดเดี๋ยวผมจะ ไป พิชิตยอดเขาเทวดาครับผมจะไปถามเทวดาว่าพรที่ผมขอไปถึงคิวหรือยังครับไปกันครับ ไปเจอมนุษย์
ถึงแล้วจุดสตาร์ท
เราไม่สามารถขับขี่ขึ้นไปได้แล้วเดินล้วนๆเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวจะปล่อยมันขึ้นไปแล้วอยู่ข้างล่างคนเดียว
นี่นะครับ เราก็ถึงหมุดที่300 เมตรแล้ว ดูสภาพ ไหวไหม
เอาให้สุดสิ
ไปต่อ400 เมตรแล้วครับ
ครับ400แล้ว
ถ่ายไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรละเหนื่อย หมุดที่600หมุดที่700หมุดที่800 เมตร และเราก็มาถึง จุดสูงสุด ของ ยอดเขาเทวดานะครับ คุณไว้
ครับ เกือบครับ
เกือบ
เกือบลงแต่200 เมตรแล้วครับ
เหนื่อยจริงครับแต่ว่าหมุดสุดท้ายที่เราต้องการนะครับคืออันนี้ครับ900 เมตรนะครับ สำเร็จ มาต้องมาให้สุดครับเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่หายเหนื่อยเลยเนี่ย
เจออากาศนี้หายเหนื่อยครับแต่เสียดายนะครับวันนี้หมอกเยอะมากเราไม่เห็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้น เพื่อนไว้
ครับ
เห็นเขาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นสวยกว่าพระอาทิตย์ตก
ที่ไหน
ที่นี่
แล้วยังไง
ลองไหม
พรุ่งนี้เหรอกี่โมง
ตี 5เลย
โชคดีเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งไหมอ่ะ โอ้
สำหรับการเดินทางของเราในครั้งนี้ต้องบอกว่ามันคือการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องง้อเส้นทางหลัก และสิ่งที่ทำให้เราประทับใจกับเส้นทางรองมากกว่าการเดินทางครั้งไหนๆก็คือวิถีชีวิตสองข้างทางที่เราผ่าน มันเป็นอะไรที่สวยงามและหาดูได้ยาก บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแก่การออกนอกเส้นทางจริง ๆ ทางด้านเส้นทางออฟโรดของเราครั้งนี้ ถือได้ว่าเจอครบทุกรสชาติเลยครับ ทั้งทางลูกรังฝุ่นหินลอย ยันฝนตก ทางบางช่วงเป็นดินหนังหมูเกือบทั้งหมด แต่ก็เอาอยู่ โดยประสิทธิภาพของรถ CB 500X นั้น ต้องบอกว่าออปชั่นติดรถที่ให้มา พอใช้งานจริง มันลงตัวอย่างที่สุด ส่วนใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวแบบ unseen ต้องมาให้ได้สักครั้งกับอุทยานแห่งชาติพุเตย ที่มีเส้นทางธรรมชาติมากมายรอเราอยู่ จุดกางเต็นท์ตะเพินขี้ ที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคงความสวยงามอยู่เสมอ ที่สำคัญมาแล้วต้องลองเดินขึ้นยอดเขาเทวดา ระยะทางเพียง 900 เมตร ที่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง ตอนเดินแทบถอดใจ แต่พอถึงจุดชมวิวเมื่อไหร่ คุณจะหายเหนื่อยทันที วิวแบบ 360 องศากับอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี เรียกได้ว่ามาเที่ยวครั้งเดียวเอาให้คุ้มกันไปเลย และไม่ต้องกลัวนะครับกับเส้นทางแต่ละจุด มันไม่ได้ยากเลยแม้แต่นิด ขอเพียงแค่มีใจรักในการขับขี่เท่านั้นเป็นพอครับ